บ่เป็นหยัง บ่เอาหยัง มีจุดหมายเดียวเท่านั้น หมู่โดย ภิกษุสงฆ์นักบวชแม่ชีมีจุดหมายเดียว อย่าไปเกาะอย่าไปข้องอย่าไปเกี่ยวกับใดๆทั้งสิ้น ที่ว่า เฮาสร้างวิหารธรรมมาอันหนึ่งหรืออยู่ในฐานแห่งสติปัฏฐานเฮาเอง อยู่ในกาย อยู่ในลมหายใจอยู่ในความรู้สึก อาการปิติที่มันเกิดนิ่มๆนวลๆอยู่แค่นี้ เกิดหยังขึ้นก็สร้าง ปล่อยผ่านให้เบิด เวลา เพียงแค่ว่า คนที่จับจุดอารมณ์เป็นแล้วทรงฌานเป็นแล้ว เห็นหยังก็สร้างอย่านำเข้ามาคิดปล่อยผ่าน มันบ่เห็นแซ่อยู่จั่งซั้นนี่ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีๆ สิ่งที่เราเห็นเหมือนกันกับเรา ไปตามหนทาง เราเห็นต้นไม้เราเห็นสายไฟ รถคันนั้นคันนี้แล่นสวนกัน เราเห็นคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ผู้หญิงผู้ชาย ปล่อยผ่านให้เบิด คืออย่านำเข้ามาคิด ที่ลึกเข้าไปกว่านั้นคือ เห็นความเกิดดับตามันเห็นต้นไม้นั้น แล้วมันก็บ่แซ่จั่งซั้นมันก็ไปเห็นต้นไม้ใหม่นี่เอิ้นว่าเกิดดับ มันเร็วมาก สายไฟ เสานั้นต้นนี้ นี่คือเห็นภายนอกซะก่อน มันก็แล่นสวนไปปึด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 มันบ่แซ่อยู่จั่งซั้นเด้ สายไฟต้นไม้ ต่างๆที่ตาเราผ่านไปเห็นเรานั่งอยู่รถเนี่ย นั่นแหละหรือเราย่างไปตาม นี่สันข้าวแล้ว ล้างบาตรแล้ว ย่างกลับกุฏินี่ เออ เราก้มหน้าย่างลงไปนี่ ก็เห็นดินเห็นใบไม้ เห็น เครือไม้เห็นรากไม้ เออ เราก็ย่างผ่านมันไปซื่อๆนี่โดยที่เราบ่นำเข้ามาคิดนี่ เออรากไม้ เครือไม้ เกิดรากไม้ดับรากไม้ เห็นเครือไม้เห็นใบไม้นี่เกิดดับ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 เออนี่คือตัว ให้เข้าใจว่าอืมบ่มีอิหยังที่แซ่อยู่จั่งซั้นตลอด ถ้ามัน แซ่อยู่นั่นเหมือนกับว่าเราไปดึงมันมาพิจารณา เราเราไปดึงมันมาเด้ เรียกว่าสัญญานั่นแหละ เราย่างผ่านไปเมื่อกี้ปึ๊บงวกขึ้นไปเบิ่งใหม่เอ้า ใบหยังวะต้นหยังวะนั่นก็เอิ้นว่าแซ่อยู่หรือดึงมันมา มาหาว่าคือหยังเป็นหยังนี่ไหม ถ้าเข้าใจคำว่ารู้แล้วว่ามันคือหยังคือใบไม้ เอ่อใบกุงใบโพธิ์ก็ได้หยังจากการที่เขาไปรู้ในหั่น นะ ให้เข้าใจคำว่าเกิดดับหรือเพียงแค่ผ่าน เพียงแค่ผ่านสายตาในรูป ร่างลักษณะท่าทางต้นไม้แบบนี้ชื่อว่าต้นแดงชื่อว่าต้นกุงชื่อว่าต้นโพธิ์ เอ่อ ควาย น้อยใหญ่ คนสูงต่ำหญิงชาย มองผ่านให้เบิดโดยบ่นำเข้ามาคิดนี่ เห็นหญิงดับกับหญิงเห็นชายดับกับชาย เออ คำว่าดับนี่ เพียงแต่ว่าเป็นผู้บอกให้ซื่อๆว่ามันเห็นแล้วมันก็ผ่าน เฮาบ่ได้ไปคิดว่าเห็นแล้วดับดอก แต่ลองบอกบอกไว้ว่ามันก็แค่นั้นแหละมันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ เออที่มัน คาอยู่ทุกข์อยู่ หรือกังวลอยู่น่ะเพราะว่ามันไปใคร่ครวญพิจารณาคือหยังเป็นหยังเป็นไผมาหยัง มาเรื่องใด ถ้าเป็นคนก็ดี อาจจะเน้นย้ำปล่อยผ่านให้เบิด <coughs> หูได้ยินเสียงก็เหมือนกันนกฮ้องจิตๆจัดๆ อ่า กาฮ้องนกเขาฮ้องรู้ว่านกเขานกกา เฮาปล่อยผ่านให้เบิด เสียงนี่ก็บ่เที่ยง เห็นบ่เสียงนี่ก็แค่เกิดกับดับ บ่แม่นว่าสิมาแซ่อยู่ในหูเฮาตลอด ที่มันแซ่อยู่เพราะว่าเฮาอยากรู้ว่า เออ มันฮ้องอยู่ไสมันจับอยู่ไส เออมันตัวน้อยหรือตัวใหญ่ เนี่ยคือบ่ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านเลย มันเลยเป็นแค่ว่าเออมันก็แค่ได้ยินนั่นแหละ เสียงที่ได้ยิน ก็สารพัดเสียงปนเปเด้ล่ะ มันเสียงคนเสียงหมาเสียงกาเสียงนกปนกันอยู่แล้ว เออเฮาจะไปจับมันมาเฮ็ดหยังเสียงคนเสียงหมาเสียงนกเขาล้างถ้วยล้างจานเสียงเสียงรถเสียงแตกตุ้มๆต่ำๆหยังก็แล้วแต่ ให้เฮาทำความรู้สึกอยู่ในกายเฮาล่ะ เดี๋ยวมันสิรู้เองดอก โดยที่บ่ต้องไปอยากรู้ คำว่าเกิดดับคือหยังคำว่าอนิจจังอนัตตาคือหยังคำว่าทุกข์คือหยัง ทุกข์ก็คือแต่ของยึดไว้นั่นแหละ คือปล่อยผ่านให้เบิด นี่เทียบโดยภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงโดยภายนอกเหมือนกันทั้งนั้น เหมือนกัน กลิ่นหอมหรือเหม็นก็แล้วแต่ก็ปล่อยผ่านจะไปหามันว่าอิหยังตายอิหยังเน่า เออ กลิ่นนี่มาจากไสบ่ต้องหา เออ รสก็เหมือนกัน เออถ้าเฮาบ่ติดชาติ ติดใจในรสชาติแห่งอาหารมันก็บ่ได้แสวงหาได้กินอิหยังผ่านล่วงลำคอลงไปแล้วเบิดรสชาติเข้าใจบ่นี่ เบิดรสชาติเด้ เลยลิ้นลงไปนี่เบิดรสชาติแล้ว เหมือนกันทั้งเบิด คือบ่มีหยัง นั่นมันก็เกิดดับคือกันเด้รสนั่นก็ดีรสอาหาร แต่มันว่าโอ้ยอันคือแซ่บแท้เนี่ย ใจมันสิไปจ่อคิดอยากสิกิน ตามันก็จะเหลียวเบิ่งในรสที่เราติดใจในรูปร่างอาหารนั่นน่ะ แหละ เลยลิ้นเข้าไปแล้วนี่เบิดรสเบิดแล้วเบิดแล้ว นี่ก็เหมือนกันปล่อยผ่านให้เบิดรูปรส กลิ่นเสียงปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่าน เออนี่คือภายนอก ที่บอกว่า คำว่าสมาธินี่มันบ่ได้ให้เข้ามันบ่ได้ให้ออกให้มันตั้งอยู่จั่งซั้นโดยเอา กายเป็นที่ตั้งฐานที่ตั้งแห่งจิตฐานที่ตั้งแห่งรู้ รู้ซื่อๆนี่แหมรู้โดยบ่ได้คิดบ่ได้นึกนี่แหม ฐานที่ตั้งแห่ง รู้ ก็เลยเอาความรู้สึกโตมาเป็นตัวรับประกันตัวเอง แล้ว รสชาติอาหารถ้า มันก็รู้ดอกมันบ่ทันได้กินมันมันก็ มันก็รู้รสของมันเองคือพริก พริกอยู่ในถุงนั่นแดงจึ่งครึ่ง เออมันก็รู้ว่าเผ็ด ถ้าเราบ่ไปกินมันก็บ่เผ็ดดอก เกลือก็เหมือนกัน เราก็รู้ว่าเค็ม นั่นแหละมันก็รู้ของมันแหละ นั่นแหละจั่งว่าปล่อยผ่านให้เบิดอิหยังก็ดี เน้นหมู่ภิกษุ สงฆ์นักบวช พวกเราน่ะ เน้นปล่อยผ่านให้เบิดเลย บ่เข้าไปยึดติดกับอันใดอันหนึ่งบ่ได้เอาบ่นำเอาอันใดอันหนึ่งมา ใคร่ครวญพิจารณาให้มันเกิด ความยืนยันตัดสินผิดถูกความดีความเลวความร้ายความร้าย ความเลวความร้าย บ่มีผิดบ่มีถูกบ่มีจริงบ่มีปลอม เออ ถ้าบ่มีจริงก็บ่มีปลอม คือปล่อยผ่านปล่อยผ่านอันนั้นคือหยังนี่คือหยัง รู้แล้วได้หยัง โดยภายนอกพร้อมรูปรสกลิ่นเสียงภายนอก ข้างในก็ให้เป็นดุจดังเดียวกัน เพราะว่าข้างในบางทีเราก็ภาวนาหลับตาก็มีอยู่ดอกบ่แม่นว่าเราสิสิลืมตาอย่างเดียว เออบาดมันหลับตาเสียงเปี้ย เสียงแตกเปี้ยงเปี้ยงในหู บ่ต้องไปคิดว่าคือหยังเสียงเกิดขึ้นจากหยังเป็นหยัง เออร้ายหรือดีนี่ ปล่อยเลย มันบ่ดังอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว็นตลอดกาลเวลาตัว ปล่อยผ่าน เสียงต่ำตั้งบางทีซัดเสียลงมาในหูเรา เออ หรือ เสียงอันเกิดขึ้นโดยร่างกายมันเป็นเองมิ่งอยู่ในหูนี่ เออ ถ้าพวกเจ้าไปจดจ่อกับมันมันหั้งดังแฮงเด้ หั้งเงียบหั้งดังแฮงหั้งไปจดจ่อหรืออยากให้มันหายดังมิ่งหูมันงิ่งเลยนี่หั้งดัง เออถ้าบ่ได้สนใจมันมันก็บ่มีเสียง มันก็บ่มีได้เสียงก็ดี นั่นแหละ เทียบไปหลายๆอย่างก็ <coughs> เสียงที่บ่มีต้นกำเนิดแห่งเสียง เออ เสียงโหยหวน เสียงเว้ากันพุ่มพุ่มปั๊มปั๊ม หรือบางที่มันก็ได้ยินเสียง สวดมนต์จากข้างบนมั่งท้องฟ้า เออ ฟังซื่อๆ แม่นบ่ได้ตั้งใจฟังหูมันก็มีหน้าที่รับรู้เสียงอยู่แล้วล่ะ แม่นหูในหูนอกก็ตาม เขาสิสวดมนต์บทใดก็สร้างเขาสิเว้ากันเรื่องใดก็ช่าง เออ เฮานั่นทำความรู้สึกตัวหลับตาก็รู้สึกตัวได้เด้ บ่แม่นเด้ว่าหลับตาบ่รู้สึกตัวอันนั้นมันหลับเลย หลับไหลอะนะ เออ นิมิตโดยฝันนี่บ่จำเป็นต้องนำมาเว้า บ่ต่างกันจากความฝันที่เจ้าของนอนหลับรู้จักบ่ หลับตาแล้วออกมาจังมาเว้า บ่นิยมเลยอันนี้ถือว่าเป็นของเล่นถือว่าเป็นไร้สาระซะด้วยซ้ำไป แต่ หลับตาโดยบ่ได้ หลับลึกบ่แม่นคนนอนหลับ เออมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่ตลอดนี่ นี่ ตัวนี้ยังพอพอคุยกันได้ แต่ว่านั่งหลับเราไปเห็นไปเลยนี่บ่นิยมเลยอันนี้ หลวงพ่อให้เทียบใส่กันกับเหมือนความฝันคือเฮานอนหลับเราฝันไปซื่อๆนี่แหละบ่ได้มีหยังไปรู้สึกตัวบางทีก็ยัง คล้ายๆกับว่าคืออันนั้นคืออันนี้อยู่เนี่ย มันยังบ่ได้ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ บ่ให้คาดคะเนบ่ให้ด้นเดาเด้อันนี้เป๊ะเป๊ะเลย บ่ให้มีเออประมาณนี่บ่ให้มีประมาณต้องเป๊ะเป๊ะเอาโลด เสียงก็ตาม <coughs> กลิ่นก็เหมือนกันเดี๋ยวก็หอมหอมหวน กลิ่นแปลกๆก็ช่างมันสิไปถามหาหยังว่าดอกหยังมันชื่อว่าจั่งใดดอกไม้นั่นนี่ เหม็นก็เหมือนกันนี่แหละรูปรสกลิ่นเสียงโดยภายในและโดยภายนอกเสมอกันเบิดบัด พอจิตเฮาบ่คิดบ่นึก เออมีแต่รู้อยู่ซื่อๆจิตบ่คิดบ่นึก จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับเกิดมันก็รู้อยู่จั่งซั้นแหละแต่ว่าเอาความรู้สึกโตนั่นแหละมาเป็นตัวรับประกันตัวเองว่าแต่ของบ่หลับไหล รู้สึกโต เอิ้นว่าสติระลึกนึกสติมันก็ ก็คือรู้ ในรูปรสกลิ่นเสียงว่าเสียงนั้นเสียงนี้มันรู้อยู่ดอกสัมปชัญญะนี่คือรู้สึกโตบ่แม่นหลับไหลบ่แม่นนอนหลับไป ให้รู้สึกโตรู้โดยรู้สึกโตพร้อมนะ <coughs> สติมันนั่งเทียบเอาเองดอกหอมก็รู้ว่าหอมนั่นแหละมันอยู่แค่นั้น เหม็นก็รู้ว่าเหม็นมันอยู่แค่นั้นบ่แม่นว่าหอมหยังนอเหม็นหยังนอเกิดขึ้นจากหยังนออยู่ไสนอ และรูปรสกลิ่นเสียงบ่ว่าภายนอกหรือว่าภายใน ภายในน่ะเอิ้นว่าธรรมในธรรม มันสิมีความพอใจและบ่พอใจบวกเข้าไปในหั้นแหละ ภายในนั่น สภาวะธรรมภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงภายนอก สภาวะธรรมภายในรูปรสกลิ่นเสียงภายใน แต่ตัวแท้ๆตัวสิละได้หรือบ่ได้พอใจกับบ่พอใจ แต่เฮาบ่คิดบ่นึกความพอใจและบ่พอใจดับ ภพเกิดบ่ได้อารมณ์วิญญาณบ่มีหม้องตั้งความรู้สึก พอใจบ่พอใจล่ะวิญญาณก็เลย บ่มีหม้องไปติดนั่นแหละหม้องตั้งก็เลยบ่มีหม้องไปติดบ่ติดในรสชาตินั้นเสียงนั้นรูปร่าง นั่นนี่แม้สวรรค์วิมานที่มันปรากฏภาพเกิดขึ้น บ่มีหม้องตั้ง บ่ไปอยู่บ่ไปติด บ่ไปอยากได้บ่ไปอยากเห็นบ่ไปอยากเป็น นั่นแหละเน้นย้ำ ขนลุกขนคิงลุกพวกนี้ก็ให้มันรู้สึกซื่อๆบ่ต้องไปหาว่าเกิดขึ้นจากหยังแม่นหยังเป็นไผ เออคือหยังมื้อนี้ ขนลุกโยกสั่นส่ายปลื้มสะอึก น้ำตาไหล มื้อนี้ เนื้อกระตุกไข้เข็ม เสียนเสียดแทงนำ นิ้วโปมือโปรตีนแข้งขา เสียดหลังสู่หัวใจมื้อนี้ อันที่เว้ามานี่ปล่อยผ่านให้เบิดเด้แล้วก็เคยเป็นเบิดพร้อมที่เว้ามานี่เว้าตามที่ตัวเองเป็นพร้อม เป็นไปเบิดเดียดเข้าตามปลายนิ้วมือ ทีละอันดอกบ่แม่นทีเดียวทั้งเบิด เดียดเข้าไปตามส่วนน่องก็มีตามแข้งตามขา เออเดียดเข้าไป คือจั่งมันแทงทั้งหลังสอดเข้าหัวใจเฮานี่ก็มีเป็นคือเสี้ยนแหลมๆเดียดดาดเข้าไปโลด รู้อยู่ซื่อๆบ่นำมาคิดนึก หายหรือบ่หายเป็นหยังหรือบ่เป็นหยังบ่ได้สนใจนี่ ว่าพวกเฮาเน้น เดินก็ให้รู้สึกโตเด้อเดินคำว่าเดินจงกรมเดินจงกรม ทางจงกรมที่เฮาเฮ็ดไว้มันเป็นแค่สนามฝึก เออแต่ผู้ฝึกเป็นดีแล้ว เดินอยู่ในระหว่างท่ามกลางตลาด เสียงอือทึกคึกโครม ในระหว่างท่ามกลางถนนหนทางหรือไปตามป่าไม้หรือภูเขาสายน้ำรู้สึกตัวตลอด นี่ต่างหาก รู้สึกโตอย่าหนีออกอย่าเอาความคิดออกไปหาจับ เออปลายังหนอเต้นอยู่นั่นน่ะอู้ขึ้นหลายแท้หนอนะ ว่าไปย่างไปตามห้วยตามหนองก็ดี ตามป่าก็เหมือนกันเสียงนกฮ้องโวกโวกนกหยังหนอนั่นออกแล้วเข้าใจบ่นี่ เออเสียงนกกระโดกเสียงนกนั่นเสียงนกนี่โวกเวกเวก จะไปเล็งหาโตมันเฮ็ดหยังนั่นมันหมายถึงออก จิตคิดแล้ว จิตบ่รู้ซื่อๆแต่ว่ามันคิดไปพร้อมนะ มันคิดไปหาตัวน้อยตัวใหญ่ตัวสูงตัวต่ำตัวเขียวตัวเหลือง หานกหาเสียงหาผู้กำเนิดเสียงนกก็ช่างมันปล่อยผ่านปล่อยผ่าน เออทุกอย่าง มันก็แค่เกิดดับ นี่เป็นแค่คำสรุปให้แต่ว่ามันบ่ได้คิดในหั้นเด้เออมันอาจจะมาตรองในภายหลัง โยนิโสมนสิการเอามานึกตึกตรองในภายหลังเออทุกอย่างมันก็แค่นั้นแหละเว้ย เออมันเป็นของมันแบบนั้นเนาะมันก็แค่เกิดแค่ดับบ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนอยู่แบบนั้น แหละเฮาบ่เข้า คำว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นคำเว้า เออ เป็นการ คำเว้าหรือเป็นความคิดอันนึงแต่บ่ยึดจริงๆบ่มีความคิดเด้ นั่นแหละบ่มีเลย แต่ว่าเฮาเน้นย้ำหม้องนี้โลด แต่ว่าเดินจงกรมในสถานที่ฝึกเดินจงกรมก็เฮ็ดเฮ็ดเพื่อไฟก็ฝึกตนเอง ฝึกใดๆฝึกรู้สึกตัวกับรู้ให้มันทันความคิดอย่าให้มันออก จากผู้รู้สึกโตคือรู้สึกโต ยืนเดินนอนนั่งเฮ็ดไปเบิด เน้นย้ำ ให้ทุกคนเฮ็ดแบบมืนตา บาดมันหลับก็ปล่อยมันหลับบ่ต้องคุมมันเข้มบาดมันบ่หลับก็จะไปคุมมันหลับ เข้าใจบ่ล่ะ บางคนเข้าใจว่าเห็นบ่นอนบ่หลับจังซั่นจังซี้ นอนบ่หลับก็เบิ่งตัวผู้ใดอยากนอน เอ้ามันอยากนอนผู้ใดไปคุมมันนอน บ่หลับก็รู้ตัวว่าบ่หลับ หรืออย่างหนึ่งอยากให้ผ่านไปเลยว่าหลับหรือบ่หลับก็ช่างให้อยู่ในความรู้สึกโตเข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละจังว่ามันจึงมี คำถามคำตอบแทรกแซงมากมาย สภาวะนั้นสภาวะนี้ เออก็รู้อยู่เด้ล่ะ สภาวะจิตตื่นตื่นหยังตื่นรู้ เมื่อตื่นรู้แล้วเจ้าของไปคุมมันจากนอนเนี่ย เออคำต่างๆก็มีคำตอบที่ได้ยินได้ฟังมันมากแล้วล่ะ รู้ก็รู้ไปโลดนะบ่หลับก็คือบ่หลับจะไปกุมมันหลับไปนั่น จังซั่นล่ะหลายอย่างที่เฮา พยายามคุมบังคับ ให้ได้และให้เป็นนี่หรืออยากได้หรืออยากเป็นนี่มัน อยากหลับ โอ้ยย้าน บิณฑบาตบ่ทันน่ะสำหรับหมู่พระภิกษุเฮา ย้านอันนั้นย้านอันนี้บ่ต้องปล่อยมันเลย ปล่อยมันไปเลยเด้อ จะไปคุมหลับ บ่หลับหังดีอยากว่าล่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่า ดีบ่หลับ หรือบ่หลับ รู้สึกตัวไปจังซั่น ให้มันจั่งสิสัมปชัญญะเฮามันจั่งสิต่อเนื่อง ความต่อเนื่องในความรู้สึกตัวมัน จะไปคุมมันหลับ ว่าเน้นย้ำหมู่ ปฏิบัติเฮาบ่อยากได้บ่อยากเป็นบ่อยากเห็น บ่อยากรู้ รู้เฉยๆโดยไม่ต้องอยาก แต่ว่ารู้แล้วก็บ่ต้องนำเข้ามาคิด รู้เฉยๆเห็นเฉยๆได้ยินได้กลิ่นเฉยๆนั่นแหละเน้นย้ำหมู่พวกนี้ บ่มีหยังดอกโลกนี่ มันจะทุกข์เท่านั้นแหละ จะไปเกิดเป็นเศรษฐีเรียกว่าทุกข์เกิด ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไปไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่เป็ดไก่ สารพัดปูปลานะเหนี่ยวต่างๆเป็นช้างเป็นม้าเป็นคนแน่เป็นเทวดาแน่นั่นนี่แน่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไปทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น เข้าใจบ่ล่ะ วัฏทุกข์เด้นี่ วัฏสงสารสัตว์ทั้งหลายเป็นแต่เสียตนเนาะที่ไปเสือความคิดของเจ้าของเองมันก็แค่ความคิดที่หมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาอยู่อันเก่า เอออันเก่าคือนำสิ่งต่างๆที่เคยผ่านเคยเห็นเคยเป็นมาแล้วมาคิด ออกจากวัฏสงสารนี่โดยการหยุดคิด บ่มีเก่าบ่มีใหม่บ่มีเกิดบ่มีดับใช่บ่ล่ะอ่ะพอละ